กันอยู่ ฝายล่มเพื่อน <laughs> ใคร่หัวกัน ม่วนเด้อ เล่นน้ำกัน เพราะว่าลงไปเล่นน้ำกันอย่างเด็กน้อยนะ เขาก็เล่นกัน เก็บหมากหินกองเพื่อน ขนหมากหินขึ้นมากอง แล้วเขาจะไปใส่ทางพุ้น ม่วนกันเด้อ เก็บหินกัน มาถมฝายกันเพื่อน ม่วนแต๊ม่วนว่า เดี๋ยววันหนึ่งจะเสิร์ฟกัน ตอนนี้กำลังพักกันอยู่ พักยกเพื่อน พอเขาเล่นน้ำกัน มีแต่อายุ 50 กว่าทั้งนั้น ตี้ลุงหั้น 62 อายุนะ ตี้งมหัวเนี่ย 62 ย่าง 63 มีแต่คนเฒ่าเล่นน้ำกันเพื่อน งมหินกัน